สวัสดีค่ะ วันนี้พรนิภาประกันโดนใจ จะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจแบบง่ายๆ ว่าประกันรถยนต์มีกี่ประเภท แล้วแต่ละแบบต่างกันอย่างไร เพราะหลายคนซื้อประกันมาแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าคุ้มครองอะไรบ้าง วันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบชัดเจนและเข้าใจง่าย ภายในประมาณ 5 นาทีนะคะ เริ่มจากพื้นฐานก่อนนะคะ ประกันรถยนต์ที่เราควรรู้มี 2 แบบใหญ่ ๆ แบบแรกคือพรบ ซึ่งเป็นประกันภาคบังคับ รัฐกำหนดว่ารถทุกคันต้องมีไว้ พรบจะเน้นคุ้มครองเรื่องชีวิตและร่างกายของผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ เพื่อให้มีค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น ส่วนอีกแบบคือ ประกันภาคสมัครใจ หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าประกันรถยนต์ ซึ่งเป็นแบบที่เราเลือกทำเองได้ ขึ้นกับงบและความต้องการของแต่ละคน สำหรับประกันภาคสมัครใจจะแบ่งเป็นหลายชั้น เราลองไล่เรียงให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ประกันชั้น 1 คือชั้น 1 แบบครบถ้วน เปรียบเสมือนเกราะอุ่นใจที่สุด เพราะคุ้มครองครบทั้งรถของเรา รถคู่กรณี รถหาย ไฟไหม้ น้ำท่วม และในหลายกรณี แม้ไม่มีคู่กรณีก็ยังเคลมได้ เหมาะกับรถใหม่ หรือคนที่อยากได้ความอุ่นใจเต็มร้อย เบี้ยจะสูงกว่าแบบอื่น แต่สิ่งที่ได้คือความคุ้มครองที่ครอบคลุม ต่อมาประกันชั้น 2 plus เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่อยากได้ความคุ้มครองหลายอย่างเหมือนชั้น 1 ในบางเรื่อง แต่ต้องการจ่ายเบี้ยถูกกว่า ชั้น 2 plus คุ้มครองกรณีรถชนรถ รถหายและไฟไหม้ แต่บางกรณีที่ชนเองโดยไม่มีคู่กรณี อาจจะมีเงื่อนไขแตกต่างไปเล็กน้อย เหมาะกับรถที่ใช้งานปกติ แต่ต้องการความคุ้มครองที่สมเหตุสมผล ประกันชั้น 3 plus จะเน้นคุ้มครองรถชนรถเป็นหลัก ถ้าชนกับรถอีกคันก็ยังได้รับการซ่อม แต่จะไม่คุ้มครองรถหายหรือไฟไหม้ เหมาะกับรถที่อายุหลายปีแล้ว หรือผู้ที่ต้องการประกันพื้นฐานที่ยังซ่อมรถได้หากมีคู่กรณี ประกันชั้น 2 แบบธรรมดา จะคุ้มครองเฉพาะกรณีรถหาย ไฟไหม้ และความเสียหายต่อบุคคลภายนอก หากเป็นการชนเองโดยไม่มีคู่กรณี อาจจะไม่ได้รับความคุ้มครอง จึงเหมาะกับผู้ที่มีที่จอดปลอดภัย หรือใช้งานไม่บ่อย ส่วนประกันชั้น 3 เป็นแผนพื้นฐานที่สุด คุ้มครองเฉพาะความเสียหายต่อคู่กรณี ไม่ซ่อมรถของเรา เหมาะกับรถเก่า หรือรถที่ใช้งานน้อย ต้องการความคุ้มครองด้านความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกในราคาประหยัด สรุปคือ แต่ละชั้นมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ไม่มีชั้นไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่จะมีชั้นที่เหมาะสมกับการใช้งานและงบของแต่ละคน ตัวอย่างการเลือกว่าแบบไหนเหมาะกับคุณเช่น หากคุณขับรถทุกวัน ใช้ในระยะยาวและรถยังใหม่ ชั้น 1 อาจตอบโจทย์ ถ้าขับพอประมาณและต้องการความคุ้มค่า ชั้น 2 plus หรือชั้น 3 plus อาจเหมาะกว่า หากรถเก่าหรือใช้น้อย ชั้น 3 อาจเพียงพอ ข้อควรระวังที่อยากฝากคือ อย่าปล่อยให้กรมธรรม์หมดอายุแล้วขับรถต่อ เพราะนอกจากจะเสี่ยงทางกฎหมายแล้ว หากเกิดเหตุค่าเสียหายอาจตกหนัก และต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเอง และการเลือกประกัน อย่าลืมดูรายละเอียดข้อยกเว้น และเงื่อนไขการเคลมด้วย อย่าซื้อแค่ชื่อหรือราคา แต่ต้องดูว่าเงื่อนไขตรงกับความต้องการของเราไหม ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกชั้นไหน เรายินดีช่วยเปรียบเทียบให้ฟรี เพื่อหาแพลนที่เหมาะกับคุณที่สุด โดยเปรียบเทียบจากหลายบริษัทในที่เดียวกัน ให้คุณตัดสินใจอย่างมีข้อมูลและสบายใจ ติดต่อสอบถามได้ที่อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ เบอร์โทรของอภิชาติคือ 089-933-380 และเบอร์โทรของพรนิภาคือ 081-447-4008 เราพร้อมให้คำแนะนำและช่วยเลือกแพลนที่ตรงกับการใช้งานและงบของคุณ ขอบคุณที่ฟังนะคะ หวังว่าได้ความรู้และความเข้าใจขึ้นมานะคะ อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ ยินดีให้บริการและดูแลคุณเสมอค่ะ